สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยไม่เลิก จัดอันดับดวงดี ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการจัดอันดับคนดวงดีประจำเดือนสิงหาคมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ สิบสอง ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ช่วงนี้ต้องอดทนหน่อยนะคะ เพราะว่ามีรายจ่ายวนไปค่ะ เดี๋ยวค่านู่นค่านี่มีรายจ่ายมากมาย มีภาระเยอะก็ต้องอดทนกันหน่อยนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนสู้ๆเขาหน่อย ขุดพลังที่มีออกมาสู้กับอุปสรรค เพราะว่าเดือนสิงหาคมงานหนัก จะเหนื่อยจะล้าไปทั้งหัวใจ แต่ถ้าไม่ท้อวันข้างหน้าต้องถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงอันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ การเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะว่ายังมีรายได้เข้ามาตลอด แม้ว่าจะมีดวงกระเป๋าเงินรั่ว เก็บเงินไม่อยู่ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเดือดร้อนค่ะ ส่วนการงานขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนที่มีงานเข้ามามากมาย งานทะลักเข้ามายิ่งกว่าน้ำป่ายค่ะ พองานนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ เรียกว่าทำกันจนหน้าชาไปเลยนะคะ ถัดมาคืออันดับที่ สิบ ค่ะ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ ช่วงนี้ชาวกันจะหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นให้วางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ หน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นช่วงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายองค์กรไปเลย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ การโยกย้ายสถานที่ทำงาน แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถัดมาอันดับที่ เก้า คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ควรเน้นเรื่องการออมเงินมากกว่านะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไร แล้วก็ต้องระวังเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบด้วยค่ะ สิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องมีสติให้มากๆ เพราะว่ามีเกณฑ์จะเจออุปสรรค งานเยอะ งานหนัก ต้องใช้ไหวพริบ แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานมากๆเลยนะคะ มาถึงอันดับที่แปดแล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ สิงหาคมนี้จะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก แต่ก็ยังไหวอยู่ เพราะว่ารายได้ก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ชาวเมษเจองานเยอะงานหนัก แต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แค่ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องทุ่มเทหน่อยก็เท่านั้นเองค่ะ ถัดมาอันดับที่เจ็ดคือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ การเงินในเดือนสิงหาคมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องควักกระเป๋าจ่ายอยู่ตลอด แบบไม่จ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นไฟล์บังคับค่ะ ดวงชะตาของชาวตุลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ จะมีโอกาสดีๆในการทำงานเข้ามา มีโอกาสสมหวังเรื่องการงานมากๆ เผลอๆบางทีก็อาจจะเกินเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยซ้ำค่ะ ถัดมาอันดับที่หกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ แต่ก็จะมีเรื่องให้ใช้จ่าย โดยมากจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภายในครอบครัว และการอุปถัมภ์ญาติพี่น้องนะคะ หน้าที่การงานถือว่าดี และมีความสำเร็จเกิดขึ้นให้ชื่นใจ แม้ว่าความสำเร็จใหญ่ๆยังไม่มา แต่ก็ยังดีที่พอมีความสำเร็จและก็ข่าวดีเข้ามาบ้างค่ะ มาถึงอันดับที่ห้าแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ แม้ว่าจะเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้ถือว่าดีนะคะ ชาวพิจิกจะได้รายได้จากทางหลักอย่างเดียว เพราะจะไปหวังจากเรื่องการลงทุน หรือว่าเงินแบบฟลุกๆไม่ได้เลยค่ะ ดวงชะตาของชาวพิจิกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ งานที่ทำอยู่ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น หากหวังเรื่องงานใหญ่ แม้ว่าจะไม่สำเร็จแบบทันทีทันใด แต่ความสำเร็จจะเริ่มค่อยๆฉายแววช่วงนี้ค่ะ อุปสรรคที่มีคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่สี่ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดวงการเงินของชาวเมถุนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะสถานการณ์ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวเมถุนยังถือว่าดี แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่างานเยอะ แล้วก็จะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบความสามารถอยู่บ้างในบางจังหวะด้วยนะคะ มาถึงอันดับที่สามแล้วค่ะ นั่นก็คือท่านจะเกิดในราศีกุม หรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ การเงินมีความราบรื่นดีมากกว่าที่ผ่านมานะคะ หากจะมีปัญหาติดขัดก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ โดยรวมถือว่าดวงชะตาเดือนสิงหาคมอยู่ในเกณฑ์ดี และก็ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าดีขึ้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้เครียดให้กังวลอยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าการงานก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆค่ะ มาถึงอันดับที่สองแล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์ยิ้มออกเลยนะคะ เพราะว่าดวงดีกำลังจะมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินเข้ามาในชีวิต แม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกมาก แต่ก็ไม่ถึงขั้นมีปัญหารุนแรงค่ะ ดวงเรื่องการงานของชาวสิงห์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะงานที่ทำอยู่ในขณะนี้จะมีโอกาสสมหวังมากๆ แม้ว่าจะเหนื่อยบ้างแต่ก็คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ช่วงนี้การเงินยังถือว่าดีนะคะ มีโอกาสได้รายได้จากทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม หากทำงานเสริมก็จะมีโอกาสรับทรัพย์รัวๆเลยค่ะ ดวงชะตาชาวกรกฎอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ อุปสรรคปัญหาคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น การงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าสมกับที่เหน็ดเหนื่อยมานานด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับคนดวงดี ราศีประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ